และนี่ก็คือ The VHS Paradise เป็นเกมสยองขวัญแต่ภาพก็ประมาณ พี เอส วัน หรือเปล่า น่าจะทำนองนั้นน่ะ เนื้อเรื่องก็คือเราอ่ะเป็นโรเบิร์ตเป็นพนักงานแคชเชียร์จากร้านนี่แหละ งานของเราก็ง่ายๆ รอลูกค้าเข้ามาระวังโจร กด play ไป เกมนี้เป็นมือถือนะ มีมือถือนะ ผมน่าน่าจะมีในคอมนะผมรู้สึก อ่าโอเค เข้าร้านมา อืมเฮ้ยมี โอเค เราทำไมเราถึงทำงี้ได้ เราจะดูอะไร เราจะดูอะไร ว้าว The Mask โอเค โอเค เนี่ยผมขอสำรวจร้านก่อนนะ โอเค ไม่มีอะไร ไป เราน่าจะต้องเริ่มงานตรงนั้นน่ะ มีกระดิ่งด้วย กิ่งหรือเปล่า โอเค น่าจะต้องเริ่มงานตรงนี้ แต่เราเปิดประตูได้ไหม ไม่ได้อะ เปิดประตูไม่ได้ มีเก้าอี้ มีคอมเก่าๆ แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ ไงโรเบิร์ต ฉันหวังว่าคุณจะสบายดีนะ ฉันละเกียดไอหวัดบ้าๆนี่จริงๆเลย แต่ว่าตอนเนี้ยเริ่มดีขึ้นแล้ว จำไว้นะ งานของคุณจะเริ่มต้นก็ต่อเมื่อเดินไปที่คอมพิวเตอร์ และฉันก็ทิ้งหนังเจ๋งๆเอาไว้ ให้คุณดูตอนเสร็จงานด้วย น่าจะเป็นเพื่อนของเรา ไงก็ตาม ฉันได้ยินมาว่ามีการ อ่า มีพวกโจรมากขึ้นภายในเมืองนะ แล้วก็แถมตอนกลางคืนอ่ะ ก็จะเยอะกว่าเดิมด้วย คอยจับตาดูพวกลูกค้าด้วยนะ ถ้าเกิดทำอะไรแปลกๆ แล้วก็หรือว่าไม่จ่ายเงินอ่ะ ให้รีบวิ่งไปหยุดเขาเลย ระวังให้มากด้วย จากจอห์น โอเค ระวังลูกค้า อืม กดคอมฮะ เริ่มงานเลยไหม ใช่ โอ้โห คอมแต่ก่อนเสียงนี้เป็นเหรอ เสียงแบบแบบ เสียงเป็นแบบนี้เหรอ โอเค มาคนแรกละ คือเราต้องไปดูแบบว่า ไปดูแบบ ใกล้ๆเลยเหรอ หืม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 ทำอะไรครับพี่ชาย โอ้ เป็นเทปเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยนาย ฉันเห็นนะว่าหยิบหนังไปโดยที่ไม่ต้องจ่ายอ่ะ พยายามขโมยนะ ให้เขาไปไหม ไม่ ห้ามห้ามห้าม ต้องเก็บตังค์เขาดิ ส่งตำรวจเลยเหรอ โว้ ชิลิกตำรวจเลยไหม โอ้โห โอเค จับได้คนหนึ่งละ มา เริ่มงานกัน พิมพ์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  รอลูกค้ามาฮะ ข้างนอกมืดมากนะ ดูดิ หืม คุณผู้หญิง โอ้ ผมวิ่งอยู่เหรอ อ่าฮะ อ่าฮะ ดัก ดักรอเลย ผมว่าดักแคมป์เลย เราต้องแคมป์นะ เราต้องแคมป์ อุ๊ย อ้าม ได้โปรดเถอะ นี่เป็นวันเกิดของลูกฉัน เขาอายุเจ็ดปี และเขาต้องการดูหนังมากๆเลย แต่ว่าฉันไม่มีเงินน่ะ ได้โปรดเมตตาฉันด้วย อื้อหือ ทำไงดีคุณ ทำไงดีฮะ เป็นอย่างนี้ อ๋อ แต่ว่าทำผิดแล้วก็ทำผิดนะ แต่ผมลองแบบ ไม่ให้ไปก่อนดีกว่า ผมส่ง ส่งตำรวจดีกว่า ผมเห็นว่าเกมนี้มันมีทั้งสามฉากจบ อ่ะ จับส่งไปก่อนเลย โจรเยอะมาก มา คนต่อไป เสียงคอมดังมากนะ เสียงคอมอย่างดังดัง โอ้ มาแล้ว ใครครับเนี่ย อุ้ย เฮ้ยที่ ผมต้องวิ่งไปดูนะ หน้าตาเขาเนี่ย เฮ้ย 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 อ๋อ ยัง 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 อ๋อ เขาเลือกดู เขาเลือกดู ผม อยู่นี่แล้วกันนะ ผมรอนะ ผม ผมกดลูกมือรัวๆนะ ปึ๊บ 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 ไม่มีอะไร อ๋อ มีรถด้วย โอเค เขาจ่าย จ่ายตัง จ่ายตัง โอเคฮะ ไง สวัสดีเพื่อน ฉันอยากจะซื้อ หนังภาพยนตร์ นั่นก็แล้วแต่ ยี่สิบดอลลาร์ อ๋อ โอเค ในที่สุดก็อะไร เออ อะไรวะ ในที่สุด ฉันก็ซื้อครบหนึ่งร้อยเรื่องแล้ว ซื้อไอ้เรื่องนี้เหรอ เอ่อ ฉันรักในการเก็บสะสม มหัศจรรย์มาก นี่นายได้ดูหนังปะเนี่ย ไม่อะ ฉันไม่ได้ดูมันหรอก ฉันซื้อเพื่อที่จะตกแต่งของบ้านฉันเอง แต่งแบบร้อยเรื่องเลยเหรอ คือไง เป็นกำแพง คุณจะสร้างกำแพงจาก จาก อ่า วี เอช เอส พวกนี้อีกเหรอ แล้วจะจ่ายทำไมอ่ะ จ่ายเพื่ออะไรอ่ะ ก็เขาบอกเหตุผลไปแล้วนี่ โอเค โอเค เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าก็ซื้อเถอะนะ ถ้ามีตังก็ซื้อไปเถอะ รวย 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 รวยจริงๆ เราทำอะไรได้มั่งเนี่ย เราแบบ กดดูได้ แต่เรากดอะไรไม่ได้เลยตรงนี้ ถ้าทางรวยนะ รวยหรือเปล่า เป็น ผมบอกเลย อ๋อ โอเค ไงเด็กหนุ่ม นายมีหนังที่ชื่อ ดูนี่เหรอ ดูนี่ เอาดูนี่หรือเปล่า สวัสดีครับคุณผู้หญิง เออ ผมว่าไอ้เรื่องนั้นน่ะมันอยู่ในโรงหนังไม่ใช่หรือ ตอนเนี้ยยังไม่ได้อัดลงแผ่นผีเข้าร้านผมเลย เออ ฉันไม่ชอบโรงหนังเลยฮะ เอาเถอะ เดี๋ยวก็รอก็ได้ มาสักอีกสองสัปดาห์สิ ไม่แน่เราอาจจะมีหนังเรื่องนี้ขายก็ได้ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ บาย ผู้หญิงเหรอ โอเค โอเค ไม่ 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 เงียบมาก เดิน ผมเดินออกไปดูดีกว่า เฮ้ยคนเหรอ หืม มี มันมีรถด้วยเหรอ ผมเพิ่งสังเกต มันมีหรือเปล่า มืดมาก โอ้ อันนี้อะไรชาวล็อกเหรอฮะ ผมยาวขนาดนี้ เอโย อ๋อ ไม่ไม่เขาเป็นผู้หญิง โอ้ ผู้หญิงไหมใช่ไหม ผมแคมป์หน้าประตู ผมแคมป์หน้าประตู โว้ว ตรงนี้มีประตูเนี่ย ผมเพิ่งเห็น หยิบมาแล้วฮะ จะวิ่งหรือเปล่า ไม่วิ่ง โอเค สวัสดี ฉันมาซื้อหนังสำหรับสองวันน่ะ เท่าไหร่เหรอที่ต้องจ่าย เอ่อ สามดอลลาร์ คุณชอบหนังมากเลยนะ นี่เป็นเรื่องโปรดของผมด้วยเช่นกัน โอเค นี่ตัง ฉันไม่มีเวลามาคุยมากนะ ตอนเนี้ยบนถนนน่ะ มันอันตรายมากตอนคืนรู้หรือเปล่า แล้วก็บาย ผมอาจจะแปลไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมก็ใส่ใส่มา sorry ฮะ คนมาอีกแล้ว ผมดักเลยเหรอ ดักไหม บัวหน้าแปลกๆว่ะ ไป เสื้อสีขาว เกงดำ อ่า คุณว่าเขาจะวิ่งไหม ถ้าเขาวิ่งเนี่ยแข็งแรงมากนะ เฮ้ยไม่วิ่ง โอเค โอเค อย่าวิ่งเลยเหนื่อย ซื้อดีกว่า กระต่ายแสนซนในการผจญภัยสุดเซ็กซี่ ก็คืออะไรวะ นี่คือชื่อหนังใช่ไหม หนังแนวอะไรเนี่ย อยากจะซื้อหรือจะเช่าดีฮะ อยากซื้อมันอะ โอเค ยี่สิบดอลลาร์ครับ อ้าว นี่ตัง ฉันรู้สึกแปลกใจนะ นายเป็นแคชเชียร์คนเดียวอะที่ไม่มองฉันแบบแปลกๆอะ เพราะว่าฉันซื้อซื้อหนังเรื่องแบบนั้นอะ คุณลุงนี่รสนิยมนี่เอาเรื่องวะนะ มันมีให้เราเลือกตอบ อืม ก็จริง ฉันไม่สนใจ ก็ชอบหนังนี้เหมือนกัน โทษทีนะ แต่ว่าฉัน เอ่อ ไม่อนุญาตให้คุยกับลูกค้า เอาไงดีฮะ ผมอยากจะตอบอะไรดี นี่สองไหม เพราะว่ามัน ผมว่าแม่งปฏิเสธหมดเลยว่ะ แนวแนวแบบไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย ตอบตอบครับ ชอบมากแล้วกัน อ่า ผมชอบมากแล้วกัน โอ้ ก็จริง ฉันชื่อไคลี่นะ นายชื่ออะไร ผมชื่อโรเบิร์ตครับ ยินดีที่ได้เจอนะ ฉันถามคำถามอะไรได้หรือเปล่า ได้สิ เอ่อ นายมีความสุขกับงานไหม มันเติมเต็มความฝันของนายหรือเปล่าที่เนี่ย ถ้าเป็นคำถามแบบนั้นน่ะ ฉันจริงจังนะ ไม่อะที่จริงก็ไม่ได้มีความสุขหรอก ก็ไม่ได้มีแผนว่าจะมาทำงานร้านแห่งนี้ด้วย หัวหน้าฉันให้ทำทุกอย่างเลยอะ โอเค โอ้ย ฟังดูแล้วเศร้ามากเลยนะ เอาเป็นว่ายินดีที่ได้เจอนะโรเบิร์ต อ่า โรเบิร์ตใช่ไหม ผมลืมชื่อพระเอกเราอะ หวังว่าจะได้เจอกันอีกในอนาคต โอเค bye โอเค ไงต่อ จบแค่นี้เหรอ ฮะ ดูเหมือนว่ากะจะเลิกแล้ว กะจบกะแล้ว เออ ได้เวลาดูหนังที่จอห์นให้ฉันไว้ What What happened เกิดอะไรขึ้น มืดมาก อะไร อ่า ต้องมีปัญหากับไอ้นี่แน่เลย โอเค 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 โอ้ยผมว่าผมผมกลัวว่ะ ผมกลัวมืดๆอย่างนี้ผมไม่ชอบเลยว่ะ เหมือนจะมีอะไรมาจัดเราวิ่งมาจัด เนี่ย เนี่ย ผมอยากรู้ว่านี่คือประตูอะไร อุ้ยเชี่ย อ๋อ เชี่ยตกใจหมดเลย เข้าไปได้เหรอ นี่คือห้องอะไรวะเนี่ย อุ้ย ผมขอดูก่อนนะ ก่อนที่จะดูหนังแล้วกัน ตรงนี้มีอะไรฮะ ห้อง โอ้ เชี่ยผมตกใจนะ ประตูเปิดเมื่อกี้ อืม เป็นห้องหนัง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เป็นห้องแบบเก็บ อ๋อ กุญแจไว้ What อยู่ๆก็ได้กุญแจ กุญแจอะไรเนี่ย ห้องนั้นหรือเปล่า ห้องนั้นที่ล็อกอะ มันมีห้องเดียวนี่ที่มันเปิดไม่ได้ นี่ไง โอ้ มีมีด มีมีดอย่างเดียวเหรอ ทำไมมีมีด ทำไมมีมีด หมดแล้วมั้ง ดูหนังได้ไหม ใช่ อืม ก็เป็นหนังธรรมดาธรรมดา ฉันเดาตอนจบได้ด้วยฮะ ทำไมจอนถึงแนะนำหนังแบบนี้ให้ฉันนะ เออ เอาเถอะ กลับบ้านดีกว่า เหนื่อยมันวะ เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้ย อุ้ยเหี้ย โอ้ ชิต โอ้ย สูด อืม กด อุ้ย แทงรัวๆเลย ฮะ อู้ คุณจัดการกับฆาตกรต่อเนื่องได้ หมายความว่าไง What อ๋อ แตงฟอร์มเอง โอเค โอเคครับ แล้ววันนี้ก็จบไปกับ The V H S Paradise ผมเห็นว่าเกมนี้มีหลายฉากจบ เดี๋ยวฉากจบที่เหลือ ผมจะเอาลงไว้ให้